สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชมคลิปนะครับผมที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรของเรานะ วันนี้ผมมีกล้วยไม้ราชาแห่งกล้วยไม้ป่าแท้ดอกหอมนะครับผม ดอกออกแล้วนะครับผม ดอกออกแล้วฝ่อแล้วเป็นไม้พม่านะครับผม ดอกมาค่อนข้างต้นสวยนะฮะ มีเหลืออยู่นี่ประมาณสองโลมั้งครับผม ช้างไอยเรศนะครับผมช้างไอยเรศพม่า กิโลละแปดร้อยบาทรวมส่งนะครับผมใครสนใจนะครับผมราชาแห่งกล้วยไม้ป่าแท้ดอกหอมนะครับผมแต่ดอกออกแล้วนะ หนึ่งกิโลแปดร้อยบาทรวมส่งนะครับผมช้างไอยเรศนะครับผมดอกมาไม้ตั้งท้องมาฝ่อหมดแล้วนะครับผมแจ้งให้ทราบตามจริงนะครับ ใครสนใจราชาแห่งกล้วยไม้ป่าแท้ดอกหอม ช้างไอยเรศลายจุดนะฮะ ดอกลายจุดนะครับผมช่อยาวเฟื้อยเลยนะครับผมเซตนี้ได้มาแค่ประมาณ สองถึงสาม กิโลครับผมใครสนใจเซตนี้โทรมา add ไลน์มาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด นะครับผมช้างไอยเรศดอกแดงลายจุดนะครับผม ใครสนใจเซตนี้นะกิโลละแปดร้อยบาทมีไม่มากนะครับผมโทรมา add ไลน์มาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด ครับผม ช้างไอยเรศพม่านะครับผมราชาแห่งกล้วยไม้ป่าแท้ดอกหอมนะครับผมเช็ดละชุดละ กิโลละแปดร้อยบาทรวมส่งนะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปครับ สวัสดีครับ